สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเลขติดบน เลขเด่นแบบ 5 ตัวของแอดคนวันอังคารงวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มาครบบนเลยนะครับ มี 9 มี 0 แล้วก็มี 3ย้อนไปอีกงวดมี 8 เข้า 10 กับหน่วยนะครับ งวดที่ออก 388 ส่วนงวดที่ออก 227 แนวทางของอาจารย์ก็มีเลข 7 นะครับ ซึ่งเข้าหลักหน่วย ทางเดินเลข 3 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วทุกท่าน ใครถามหา ใบด้านบนฝั่งทางซ้ายเลยนะครับ คำนวณได้ 1 2 3 5 7 นะครับ ตามนี้ทุกท่าน เลขติดบนของแอดคนวันอังคารงวดใหม่คำนวณได้ 1 2 3 5 7 ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบ 4 ตัวของ Apple งวดที่ผ่านมาสูตรเด่นบนของ Apple มีเลข 0 นะครับ เข้าหลัก 10หวยออก 309 ทางเดินเลขของอาจารย์ 6 งวดหลังสุดนี้เข้าทั้งหมดเลยนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนทุกท่าน Apple คำนวณได้ 1357 นะครับ 1357 วันที่จะอยู่ด้านบนนะครับ 1/6/2568 มาด้วยกันจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นแบบ 4 ตัว สูตรเด่นล่างของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับ มีเลข 7 เข้าหลักหน่วยหวยออก 87 นะครับ ทางเดินเลข 6 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด ใครชอบดูสถิติก็แคปหน้าจอใบนี้ไปนะครับ พร้อมกับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายมือ สำหรับงวดใหม่นะครับ สูตรล่าง Apple คำนวณได้ 1379 ทุกท่าน 1379 ตามนี้นะครับ แนวทางเด่นด้านบนแล้วก็ด้านล่างของอาจารย์ มาต่อกันที่แนวทางมาครบบน ของแอดกลมเกตนุชนะครับงวดที่ผ่านมา สูตรคำนวณของอาจารย์กลับมา เดินต่อทุกท่านมาครบบนอยู่นะครับมี0มี3แล้วก็มี9หลังจากงวดก่อนหน้านั้นมาไม่ครบนะครับงวดที่ออก388แนวทางของอาจารย์คำนวณขาดเลข8ไปทุกท่าน สรุป3งวดหลังสุด หลุดไป1นะครับมาครบ2งวด สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ แอดกลมคำนวณได้0 1 2 3 4 5 8 9ทุกท่าน0 1 2 3 4 5 8 9มาต่อกันที่แนวทางเด่น110หน่วยเลขเด่นแบบ3ตัวของแอดยอดเฮง ใครถามหาใครตามอยู่ อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านล่าง ฝั่งทางซ้ายมือสุดครับ แอดยอดเฮงคำนวณได้140ก็จะมีเลข0นะครับไปบนเข้าหลัก10ทางเลขของอาจารย์3งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่1มิถุนายน2568เจ้าของข้อมูลคำนวณได้473ทุกท่าน473ตามนี้นะครับแนวทางเด่น110หน่วย ของแอดยอดเฮง ต่อมาจะเป็นแนวทาง หลักร้อยบนของแอดยืนบุญเลิศงวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับ ไม่มีเลข3ทุกท่าน หวยออก309ส่วนแนวทางงวดใหม่ก็คือใบด้านบนตรงกลางนะครับหลักร้อย แอดยืนคำนวณได้2345นะครับ2345ถัดมาก็จะเป็นสูตรคำนวณหลักหน่วยนะครับ สูตรหลักหน่วยของอาจารย์งวดก่อนหลุดทุกท่านไม่มีเลข9นะครับ ใบนี้นะครับงวดก่อนหวยออก309สำหรับงวดใหม่ หลักหน่วยของอาจารย์คำนวณได้13568ทุกท่าน รวมให้ก็จะประมาณนี้นะครับ หลักร้อยได้2345หลัก10ได้9024หลัก10ของอาจารย์งวดก่อนหลุดนะครับ แล้วก็จะเป็นหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยได้13568ส่วนใบด้านล่างฝั่งทางขวามือนะครับจะเป็นข้อมูลชุด2ตัวด้านบนของอาจารย์ ตามนี้นะครับ ต่อมาก็ลงแนวทางแต้มสอนบนของอาจารย์ให้ด้วยเลยนะครับงวดที่ผ่านมาแต้มของอาจารย์ สูตรนี้ก็กลับมาเดินต่อนะครับมี9ทุกท่าน หวยออก09ส่วนแนวทางงวดใหม่ แต้มสอนบนของอาจารย์คำนวณได้789 034นะครับ789 034ส่วนใบนี้จะเป็นข้อมูลด้านล่างนะครับให้มาเป็นแนวทาง2ชุด ได้11กับ21ครับ แนวทางของแอดยืนบุญเลิศ ต่อมาจะเป็นแนวทางสอนบนนะครับเลขเด่นแบบ5ตัวของแอดปุ้ย งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย หลุดไปนะครับไม่มี0ไม่มี9มีเลข3หลุดไปหลักร้อยนะครับหวยออก309สำหรับงวดใหม่ครับ1มิถุนายน แอดปุ้ยคำนวณได้4 5 6 7 8ทุกท่าน ใครตามใครถามหามาแล้วนะครับ แนวทาง10หน่วยบนเลขเด่นแบบ5ตัวนะครับ งวดใหม่ได้4 5 6 7 8ต่อมาจะเป็นข้อมูลด้านล่างนะครับของแอดนาคิโน2ตัวฝั่งทางซ้ายของอาจารย์นะครับมี089818แล้วก็ฝั่งทางขวานะครับมี04 07แล้วก็17แล้วก็ชุดระวังเบิ้ลของอาจารย์ก็คือ88กับ99นะครับ ชุดล่างของแอดนาคิโน มาต่อกันที่ แนวทางของอาจารย์ทองเปลวนะครับเป็นข้อมูลด้านล่างใบนี้ให้มาเป็นแนวทาง3ชุดนะครับ มี68 86แล้วก็88ถูกทัน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดใบฟ้าของอาจารย์กรกาลสินธุ์1มิถุนายน วันที่อยู่ด้านบนนะครับ ข้อมูลชุด3ตัวของอาจารย์คำนวณได้875 985 579 2ตัวมี75 76 79 85 86แล้วก็89นะครับ แนวทางแบ่งปันฟรี ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์ปรีชา เด่นตัวเดียวคำนวณได้5ทุกท่านคำนวณได้5 3ตัวก็อยู่ฝั่งทางซ้ายนะครับคำนวณได้ทั้งหมด6ชุด ส่วนชุด2ตัวนี้อยู่ฝั่งทางขวามือนะครับ ก็จะมี95 98 53 61 51 52 97 96แล้วก็54สำหรับงวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดไปนะครับแนวทางของอาจารย์ปรีชา ต่อมาครับ ใบนี้เป็นข้อมูลด้านบนของแอดมินอุ เป็นบนตัวเดียวคำนวณได้เลข 4 ทุกท่าน 2 ตัวได้ 45 กับ 43 นะครับ 43 กับ 45 แล้วก็จะมีชุดกันนะครับ 53 55 63 65 สำหรับ 3 ตัวก็อยู่ด้านล่างถัดลงมานะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดน้ำพุนะครับ ท้ายรางวัลที่ 1 ของอาจารย์คำนวณได้ 195 ทุกท่าน 195 ตรงนี้ตัดได้ 95 แล้วก็ท้าย 2 ตัวได้ 94 ทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดมิดนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณ 2 ตัวด้านล่าง แอดมิดคำนวณได้ทั้งหมด 6 ชุดนะครับ มี 6 4 7 4 8 4 9 4 9 5 แล้วก็ 5 4 ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาก็แนวทางของแอดวินะครับ เด่นบนได้ 8 ตัวรองได้ 4 กับ 6 คู่สลับได้ 8 4 8 6 4 7 4 6 เด่นล่างได้ 0 รอง 9 กับ 6 คู่ล่างมี 0 6 9 6 9 0 0 4 ดับบนคำนวณได้ 2 ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของอจอยนะครับ วันที่อยู่ด้านบนทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ